นะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับพัดลมโน้ตบุ๊กนะครับจากทางแบรนด์ oker นะฮะ ในรุ่น C516 นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมขนาด 7 เซนนะครับ 6 ตัวด้วยกันนะครับผม รองรับ โน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วนะครับเป็น High Speed Fan High Performance แล้วก็มีช่อง USB คู่นะครับก็เขียนว่า Double USB เป็น Super Silent นะฮะ นะครับเรามาดูฟีเจอร์พัดลมโน้ตบุ๊กตัวนี้กันนะครับก็มี USB 2 พอร์ตมี 5 ระดับนะครับในการปรับแต่งการทำงานของพัดลม เป็น Ultra Slim รองรับโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วนะครับเป็น 6 แฟน ขนาด 70 มิลนะครับหรือ 7 เซนนั่นเอง ขนาดตัวพัดลมนะครับก็คือตัวทั้งหมดนะครับขนาดทั้งหมดก็คือ 362 คูณ263 คูณ 28 มิล ขนาดพัดลมก็คือ 70 คูณ 70 มิลนะครับ Material เป็น Iron Mesh นะครับแล้วก็ผสมพลาสติกเป็นตัวเคสนะฮะ รอบพัดลมเขาบอกว่า 2,500 บวกลบ 10% RPM นะครับโอเคไปแกะกล่องกันดีกว่า ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นสาย USB 2.0 สีขาวนะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณ ฟุตกว่าๆนะครับ แล้วนี่จะเป็นตัว พัดลมโน้ตบุ๊ก จะมีโลโก้อะไรล่ะโลโก้นะฮะ oker นะครับตรงนี้เป็นสีเงินเงินนะครับตัดตัวหนังสือสีดำ ตรงนี้สามารถแงะขึ้นมานะครับเอาไว้กันเครื่อง ไหลลงนะครับ นี่มันก็จะเป็นแง่งๆขึ้นมาแบบนี้ บริเวณด้านบนจะเป็นตะแกรงนะครับสีดำ เราจะเห็นลางๆนะครับว่าเป็นพัดลม6ตัว 1 2 3 4 5 6 นี่ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะมียางรองกันลื่นมาให้ 1 2 3 4 บริเวณนี้จะเป็นฐาน นะครับ ฐาน นี่จะเป็นเหล็กเอาไว้ปรับระดับเอาไว้ค้ำนะครับ จุดนี้คือจุดที่สูงสุดแล้ว ปรับได้ 1 2 3 4 ระดับนะครับ อันนี้สูงสุด อันนี้ต่ำลงมาหน่อย นี่ต่ำลงมานิด อันนี้ต่ำสุดนะครับ แล้วก็จนอันสุดท้ายก็คือ ระนาบกับพื้นไปเลย นะฮะ โอเค เราไปดูพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ จะเป็น USB 2.0 2 ช่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับ gain ไว้ปรับ ความเร็วพัดลมนะครับนะเป็นสวิตช์ด้วย แก๊กแก๊ก ก็คือหมุนทางนี้ก็จะ รอบแรง หมุนทางนี้ก็เบาจนปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเสียบให้ดูกัน นะครับ ผมก็ได้ทำการเสียบ USB เข้าปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่ายังไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมปิดสวิตช์มันไว้ พอเปิดมันก็จะค่อยๆ แรงขึ้น อันนี้เร่งจนสุดแล้วนะครับ พัดลมนะครับ พัดลมจะทำการ ส่งลม เขาเรียกว่าอะไรอะ เป่าออกมาทางนี้นะครับ ออกมาด้านบนนะครับ ก็คือเป่าอัดกับโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเราวางตรงนี้ก็คือเป่าอัดขึ้นมา 6 ตัวเลยนะฮะ สังเกตว่ามันจะได้ยินเสียงพัดลมนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ถ้าเรา หนวกหูเสียงแล้วก็ลดมันลงหน่อยนะครับ นะครับ สังเกตเวลาลดรอบพัดลมนะครับ แสงไฟก็จะหรี่ตามด้วยนะครับ จนปิดเลย โอเค นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้รีวิวเจ้าตัวพัดลมโน้ตบุ๊ก oker นะครับ ตัวนี้ หากใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ